พี่น้องของเราก็ขับรถไปนะคะคำแพงสวัสดีครับนะคะ จากสองเล่นะคะ คุณณภัทร เอฟ ซี มาด้วยใจขอบคุณนะคะขอบคุณณภัทรนะคะใส่ใจให้ณภัทรก่อนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอีก ภายนอกคำแพงนะคะ ใส่ใส่ปัจจัยให้คำแพงด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คุณยายน้องคุณยายน้องบอกว่า love ยี่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะคุณยายน้องจ๋าขอบคุณคุณยายน้องนะคะ ค่ะคุณยายน้องมาดูน้ำตกค่ะคุณยายคุณยายน้องจ๋ามาดูน้ำตกกันนะคะ ขอบคุณแทนคุณนะคะ ขอบคุณมากๆไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ถือเอานะคะ อาจจะนี่หน่อยนะ ใครตื่นมาแล้วอ๋อน้องสาวเขาตื่นมาแล้วค่ะ ตื่นมาแล้วนะคะ พี่อมพรสวัสดีค่ะพี่อมพร คุณยายน้องก็บอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่อมพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายน้องนะคะ จากอ่ายายนินนะคะ ชีวิตบ้านๆโอเคนะคะ ยายน้องบอกว่าสองเล่สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะคำแพงนะคะ จากอ่าชีวิตบ้านๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยายน้องนะคะ จาก เอฟ ซี คุณหมูทองนะคะ อ่าคุณยายน้องอีคิวสวัสดีค่ะจากอ่าพี่อมพรขอบคุณพี่อมพรมากๆนะคะขอบคุณมากๆชีวิตบ้านๆโอเคก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อมพรนะคะ คุณยายน้องบอกว่าคำแพงสวัสดีจ้านะคะ ชื่อน่ารักจังเลยเนาะชื่อคำแพงนะคะ ชื่อน่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ็ดท่านกับยี่สิบสองไลค์นะคะ คุณยายน้องสวัสดีครับจากสองเล่นะคะ คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขออภัยด้วยนะคะ น้องนีนน้องนีนจากคุณยายน้องนะคะลุงแขกบอกคุณยายน้องนะคะหน่วยพี่แม่อมพรนะคะ จากลุงแขกนะคะ นั่งฟังนั่งฟังเสียงน้ำไปค่ะทุกคน เพลินมากเลยนะคะ นั่งมองน้ำไปก็สบายใจนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ห้าท่านกับยี่สิบสองไลค์นะคะ วันนี้ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์แนวนอนนะคะ วันนี้เพราะว่าอยากให้พี่เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศกว้างๆนะคะ อยากให้เห็นวิวสวยๆนะคะ ฟังเสียงน้ำตกนะมองภาพสวยๆไปนะคะอ่าก็เลยมาไลฟ์แนวนอนนี่แหละ จะได้เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ ท้องฟ้านะคะ ทุกคน น้ำตกที่ไหนสวยมากนะคะ ที่สระบุรีค่ะ คุณยายน้องจ๋า ตอนนี้เพนอยู่ที่สระบุรีค่ะ อยู่ที่ตำบลชะอมค่ะ เป็นเป็นเป็นจุด กลางอ่าอ่าพานหมูทอง พี่หมูทองนะคะ อ่าจากลุงแขกนะคะ พี่หมูทองก็ทักทายคุณอมพรนะคะ เอ่อมันเป็นสถานที่จุดอ่าลานกลางเต็นท์นะคะที่พักจุดกลางเต็นท์นะคะในโซนที่นี้ค่ะโซนชะอมเนี่ยจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าแต่ว่าทางครอบครัวพวกเราก็คือจะติดใจตรงนี้กันนะคะ ติดใจที่สวนริมน้ำยายอีทเพราะว่าที่กางเต็นท์เขามีหลังคาให้อะค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าถ้าเรามากางเต็นท์ช่วงหน้าฝนแบบนี้ มันก็จะรู้สึกว่ามันปลอดภัยอะ ไลฟ์แนวนอนดีกว่าแนวตั้งใช่ไหมคะลุงแขก ภาพสวยด้วยเนาะลุงแขกเนาะดูสิตอนนี้เพนก็อัดเป็นไฮไลท์ห้านาทีไปสองรอบแล้วค่ะบันทึกเอาไว้ พี่จีบอกสวยๆขอบคุณนะคะพี่จีจ๋าบรรยากาศดีๆเราก็อยากจะแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเนาะ เราก็ไลฟ์แนวนี้แหละค่ะอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนี่แหละค่ะเนาะ คุณยายน้องจ๋าพี่อมพรจ๋านะสวัสดีค่ะนะคะจากคุณชบานะคะพี่อมพรบอกว่าคุณจีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะลุงแขกนะคะจากคุณน้ำอ้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันขอบคุณมากๆเลยค่ะหัวใจกอดๆจากสองเล่นะคะขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจะตั้งเดี๋ยวเอาขาตั้งกลางขาตั้งโทรศัพท์ก่อนภาพจะได้นิ่งๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือถือขาถือโทรศัพท์อยู่มันก็จะนี่หน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวตั้งหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน มันจะได้ มันจะได้นิ่งๆนะคะจะได้นิ่งๆ พี่เพื่อนๆจะได้ไม่ลายตานะคะ ใช่แนวนอนภาพจะกว้างสวยมากใช่ค่ะคุณยายน้องเพนก็ชอบนะคะเพนก็ชอบเนี่ยค่ะเนี่ย มันมันเห็นอะไรแล้วมันมองแบบมองสวยเนาะคุณย่าคุณย่าสวัสดีค่ะคุณย่า ขอบคุณคุณย่านะคะคุณย่าบอกน้องเพนนะคะ วันนี้คือตั้งใจว่าจะไลฟ์แนวนอนอยู่แล้วเพราะว่าภาพถ้าเรามาในสถานที่ที่สวยงามแบบนี้นะคะเราจะต้องไลฟ์แนวนี้เนาะมันถึงจะเก็บบรรยากาศได้สวยๆนะคะ มันถึงจะเก็บบรรยากาศสวยงามเอาไว้ได้นะคะ